ดูข้างในดิคะ ข้างในเขาจะเป็นแบบ ข้างในก็จะแบบเป็นน้ำเยิ้มๆออกมาแบบเนี้ยค่ะ ใส่ลงไป เกลือสีชมพู เหมือนเดิม มีคนแอบชิมด้วย การันตีความอร่อย ของหวานเราก็มาค่ะ ไม่ใช่ทำแต่ของคาวอย่างเดียว แป้งปอเปี๊ยะไทยเราหรือแป้งยูฟคาตุรกีนะคะ ทำได้ทั้งของคาวและของหวาน ขอนำเสนอ ทำเสร็จแช่ตู้เย็นไว้ จะกินเมื่อไหร่เอาออกมาทอด แช่ช่องธรรมดาหรือแช่ช่องฟรีซก็ได้ อยากให้ลองทำกันดูนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะจะมีเมนูง่ายๆมาให้ทุกๆคนก็คือจริงๆแล้วอะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลถือศีลอดของทางตุรกีหรือทางมุสลิมทั่วโลกเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีนาจะนำเสนอเมนูที่มีความง่ายรวดเร็วปานลมพัดหา วัสดุเขาเรียกวัสดุไหมหรือส่วนผสมได้ในท้องถิ่นนะคะได้ในท้องถิ่นก็คือเมืองไทยก็หาได้ตุรกีก็หาได้หาได้ง่ายๆเดินออกไปนอกบ้านก็หาได้วันนี้ไม่ต้องมานวดแป้งค่ะคือสูตรนี้ ง่ายและรวดเร็วที่ตุรกีนะคะเขาจะมีแผ่นแป้งเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวขอเปิดตู้เย็นน้อยๆดู เดี๋ยวนะ อ่า เขาเรียกว่าแผ่นแป้งยูฟคาค่ะแผ่นแป้งยูฟคาตัวเนี้ย มันจะเป็นแผ่นแป้งสดที่คนตุรกีเนี่ยเขาทำขายแล้วหาซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยนะคะสามารถใช้แผ่นแป้งโรตีได้ และ เอามาต่อกันสี่แผ่นให้มันเป็นอันใหญ่ๆหน่อยเล็กๆเราไม่ทำค่ะใหญ่ๆเราทำคือเรื่องพูดง่ายๆอ่ะให้ลูกชายกินมีนากินคู่กับสลัดส่วนลูกชายเนี่ยจะดื่มชาคู่กันค่ะเพราะว่าเด็กตุรกีดื่มชานะคะไม่มีปัญหาดื่มชาตั้งแต่ เพิ่งเริ่มกินข้าวคำแรกเด็กตุรกีก็ดื่มชาแล้วซึ่งคนตุรกีเขาไม่ถือเป็นอย่างนี้หมดเลยไปค่ะเดี๋ยวไปเริ่มทำกันติดอ่างด้วย <laughs> เดี๋ยวไปเริ่มทำกันสูตรง่ายๆนะคะแต่ก่อนไปก่อนไปฝากกดไลค์นะคะกดแชร์และกดติดตามให้มีนาด้วยนะจะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปจะบอกว่ากับข้าวที่ทำทุกๆคลิปเนี่ยค่ะทำจริงกินจริงแจกเพื่อนบ้านจริงให้ลูกกินจริงให้สามีกินจริงนะคะไม่ได้ทำเพื่อการค้าแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นมีนาทำได้ทุกคนก็ทำได้ไปค่ะเดี๋ยวไปเริ่มทำกัน ส่วนของไส้นะคะไม่มีอะไรมากเลย มีพริกหวานไส้สีอะไรก็ได้ไส้ไส้ <laughs> ขอโทษทีใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ ล้างให้สะอาดเนาะ ใช้สีเขียวก็ได้สีแดงก็ได้แต่ว่าสีแดงเนี่ยเผอิญมันหวานกว่า หั่นไปค่ะจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าวันนี้มีนาอยากให้เขาเห็นเป็นแบบว่า สีสีสีสัน สีสันได้อารมณ์ มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศเนี่ยจะปอกเปลือกด้วย ปอกหรือไม่ปอกก็ได้นะคะแล้วแต่แต่ว่าวันนี้มีนาปอกเปลือก คือปริมาณของมะเขือเทศพริกและมีนาใช้ไส้กรอกนะใครจะใช้เป็นแฮมเป็นเบคอนที่เอาไปทอดแล้วกรอบๆหรือว่าอยากใส่ไส้อะไรก็ได้ก็คือแล้วแต่ปริมาณเนี่ยมันแล้วแต่ปริมาณที่ที่เราทำ หั่นเป็นชิ้นค่ะหั่นเป็นเต๋านั่นแหละทำง่ายๆจะบอกว่าเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าอร่อยมากเลยนะ ทำง่ายแต่อร่อยไม่น่าเชื่อมันคล้ายๆไส้พิซซ่านั่นแหละ มีนาจะมีตัวเออไส้กรอกตุรกีเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็เอามาหั่น แล้วแต่ว่าเราอยากได้ขนาดไหนเยอะน้อยขนาดไหนนะคะลูกมีนากินตัวนี้ คือลูกเรากินอะไรคนที่บ้านเรากินอะไรเราก็ทำแบบนั้นเนาะ เนี่ย หั่นโลดค่ะอยากหั่นเป็นแบบไหนแต่ว่ามีนาจะหั่นเป็นแบบนี้ หั่นเป็น สามเหลี่ยม หั่นเป็นสามเหลี่ยมปุ๊กปิ๊กแบบนี้ จะได้ยินเสียงแอร์นะคะมีนาเปิดแอร์ด้วยเพราะว่ามันหนาว ต้องเปิดแอร์เป็นเครื่องทำความร้อน เห็นแล้วหิวหิวหิว มีแค่นี้เดี๋ยวจะเพิ่มเติม พริกเขียวลงไปอีกเดี๋ยวจะเติมพริกเขียวนะคะแล้วก็ชีสค่ะตัวนี้จะขาดชีสไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกชายชอบกินชีสเดี๋ยวเราใส่ชีสลงไปด้วย เตรียมพร้อม ตัวชีสที่ใช้นะคะมีนาใช้เป็นชีสตัวนี้วันนี้จะใช้เป็นชีสเส้น ไม่ได้ใช้เป็นอ่าชีสขูดขูดใช้มอสซาเรลล่าได้นะคะที่ตุรกีมันมีชีสหลายแบบบอกเลย เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน ชีสที่ตุรกี ชีสตัวนี้เขาจะเป็นชีสเส้นค่ะชีสเส้นแบบนี้แล้วก็เราก็จะมาฉีก เราก็จะมาฉีกแบบนี้ เขาเรียกชีสอะไรวะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษจำไม่ได้ แต่ว่าที่ตุรกีเขาเรียกเทลค่ะ ตัวยูฟก้าเนี่ยค่ะ เราจะตัดเขาออก อย่างที่บอกนะ ใช้แผ่นไอ้นี่ได้ แผ่นแป้งปอเปี๊ยะ กลมเขาจะเป็นกลมใหญ่มากค่ะ อันเบอเริ่มเลย มีหลายคนนะบอกให้มีนาสอนทำแป้งอันนี้ให้ มันมีนะคะช่วงเนี้ย คือเขามีเขามีช่วงเนี้ย ช่วงถือศีลอดคนตุรกีทำค่ะ ทำคลิปวิดีโอออกมา แต่ว่า อาจจะวงเล็กวงแค่นี้ เดี๋ยวไว้มีนาหาเวลาทำให้ เป็นแผ่นยูฟุค่าปกตินะคะ ก็คือเอามาตัดสี่ มาตัดสี่จะได้เป็นสามเหลี่ยมอันใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาตัดกันก่อน เนี่ยมันจะบางมากค่ะ มันจะบางมาก ถ้าทุกคนเห็นนะมันจะบางมากเนี่ย ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นเรารีดไม่ได้บางเท่านี้มีนาเลยไม่ได้สอนทำเรื่องของเรื่องอะ่ะ เอ๋ตัดอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะตัดสี่ตัดอันใหญ่ค่ะ ตัดสี่เลย ตัดสีเลยแบบนี้นะคะ เราจะได้อันใหญ่เบิ้ม ถ้าไม่ตัดสีเราอาจจะเป็นตัด ตัดออกมาอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ คือแล้วแต่ ใส่ชีสลงไปก่อน ชีสเนี่ยค่ะ เราจะใส่ชีส ชีสลงไปก่อน ใครจะใช้เป็นมอสซาเรลล่าก็ได้ แต่ว่าขูดเอาแล้วก็ใส่ ลงไปเลยสิ่งที่เราอยาก สิ่งที่เราอยากใช่ไหม สีเขียว ถ้ามีสีเขียวหน่อยก็จะดูดีค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่มี ใส่หลวมๆนะ ใส่หลวมๆ เพราะว่าอยากให้ไส้เขาเป็นแบบหลวมๆ เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมด้วยชีส ใส่ลงไป นี่ แค่นี้ก็พอค่ะ อ่ะ เราก็จะพับเขาเข้ามาแบบนี้ ปิ๊บปิ๊บ เข้ามาเสร็จ พับหลวมๆค่ะ ก็จะได้อันใหญ่เบิ้ม อันใหญ่เบิ้มแบบนี้ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทาน้ำ ทาน้ำเขาจะได้ปิดปกติ นี่นะคะ น้ำเปล่าธรรมดา ทาน้ำลงไปเลย ขออนุญาตใช้มือ ทำกินเอง อ่ะ เสร็จแล้ว อันเท่าบ้าน เสร็จแล้ว อันเท่าบ้าน มาทำต่ออีกอันไหม มา มาค่ะ ใส่ไส้อะไรก็ได้นะ มีนาก็เอาชีสไปก่อนเลย คนตุรกีเขากินชีส เริ่มนะคะ ใส่อะไรก็ได้นี่ มีความเขียว
เสร็จแล้วค่ะ พับโลด พับแบบหลวมๆ นี่โอ้ตาย น่ากิน จะอบ ใครจะอบก็ได้ ใครจะอ่าทาน้ำนะ ใครจะทอดก็ได้ แต่มีนาจะทอด ทอดแล้วก็อร่อยมาก ก่อน อันนี้มันปิดไม่ดีอ่ะ มันปิดไม่ดีแล้วเดี๋ยวไส้มันแตกออกมา ต้องปิดดีๆค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ สองอันอิ่ม เดี๋ยวจะทำอีกไส้ให้ดูค่ะ นี่เป็นไส้หวาน กล้วยหอม แล้วก็ ช็อกโกแลต กล้วยหอมกับช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวมีนาจะทาลงไปเลยแบบนี้ ง่ายๆ เอาง่ายๆ วางลงไปค่ะ กี่อันดี สองอันดีกว่า น้องกล้วย หนึ่งลูกครึ่ง เหมือนเดิมค่ะ ปิด อันนี้กินคู่กับไอติมนะ อร่อยมาก ไอติมวานิลา ไอติมช็อกโกแลตนะคะ แต่ช่วงนี้ตุรกีมันหนาว มีนาไม่ให้ลูกกิน ไอติม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา คนตุรกีเขาจะคิดว่าเป็นโควิดไปเลย พอตั้งน้ำมันร้อนนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ทอดให้เขาเหลืองนะคะ อย่าเพิ่งกลับด้าน ให้เขาเหลืองก่อนแล้วค่อยกลับด้าน บอกเลยว่าน่าอร่อย ใครจะเอาไปอบนะคะ จะเอาไปอบเนี่ย ก็ทาไข่แล้วก็อบเลย แต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยที่ได้เนี่ย เขาจะแห้งกว่า ปกติแล้วถ้าจะอบเนี่ยมีนาจะทาน้ำซอสก่อนข้างใน เดี๋ยวคราวหน้าจะสอน แต่เอาอันนี้ไปก่อน อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน นี่ กับ ตัดให้ดู ดูข้างในสิคะ ข้างในเขาจะเป็นแบบ ข้างในก็จะแบบเป็นน้ำเยิ้มๆออกมาแบบเนี้ย อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ สลัดนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผักสลัดของตุรกีอ่ะ เขาเรียกว่า เทเล เทเลในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรไม่รู้ ก็ แต่ว่ากินคู่กับแครอท อร่อยที่สุดแล้ว กินคู่กับแครอทนะ แล้วก็บีบมะนาวเยอะๆ ใส่เกลือ อร่อยมาก นี่นะคะจะบีบมะนาว บีบกับ ว้าย ตอนบีบมะนาวนี่เขาปวดแขนเว้ยเฮ้ย ทุกคนเห็นถั่วลูกไก่ไหม จะทำฮูมุส มันมะกอกค่ะ ใส่ลงไป โอ้ย อร่อย เหมือนเดิม เกลือสี เกลือสีชมพู เหมือนเดิม นี่นะคะ มีนาก็กินแบบนี้ค่ะ กับสลัดชิ้นเดียวอิ่ม เดี๋ยวจะตัดให้ดูอีกอันหนึ่งเนื้อในจะเป็นแบบนี้นะคะ คือถ้าเราพันหลวมๆนะ ข้างในเขาจะแบบกรวงๆ มันจะมีความเยิ้มของน้ำ น้ำที่ออกมาจากมะเขือเทศอะค่ะ แล้วก็ชีสนะคะ เสร็จแล้วมันจะมีความฉ่ำของตัวพวกไส้กรอกอะไรที่เราใส่ไปเนี่ย เนี่ย ทำเลยค่ะ อาหารว่างก็ได้ อาหารเย็นก็ดี อาหารเช้ายิ่งเลิศ จะบอกว่าไอ้ตัวที่ใส่ช็อกโกแลตอะค่ะ มีนาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ช่องธรรมดา เดี๋ยวเอาออกมาทำเป็นตอนกลางคืนให้ลูกกิน มีเด็กมาแอบกินเห็นไหมคะ ตอนนี้ให้เขากินอันนี้ไปก่อน ส่วนขนมหวานที่เราทำคู่กับ ช็อกโกแลตกับกล้วยอะค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้เป็นตอนเย็นค่ะ ก่อนอาหารเย็นที่บ้าน ก็คือจะให้เขากินก่อน ดูความอร่อย ชื่นใจแม่ก็ตรงนี้ละค่ะ บอกเลยว่าไม่ต้องทำยาก ไม่ต้องเลิศหรูดูดี
Susana.
มันอยู่ที่ว่าเราหาวัสดุที่มีในบ้านและ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอที่จะจ่ายได้อ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคะเอามาทำให้ลูกกิน
Ee, kimi?
มีนาก็ไม่ได้รวย แต่ว่ามีนาก็ หาทุกอย่างในบ้านค่ะ มาทำให้เขากินปรับเปลี่ยนไป เขาก็แม่นี่อะไร เขาจะให้รางวัลด้วยนะ นี่แหละ อยากได้แบบนี้แหละ มาค่ะ ตอนเย็นนะคะ เราก็เอาไปทอดเหมือนเดิม บอกเลยทอดก็ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหา อร่อยด้วย ช็อกโกแลตนั้นมันจะเยิ้มๆ กล้วยข้างในมันจะหอมๆนะคะ แล้วมีนาก็แบบมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอศครีมค่ะ กรุบกริบ มีแยมผลไม้ให้เขาหน่อย กรี๊ดอ่ะ จริงๆแล้วไม่อยากให้เขากินหรอกไอติมอ่ะ แต่ว่ามันต้องกินคู่กันค่ะ มันถึงจะอร่อย อยากให้ทุกคนลองบอกเลยว่ามันอร่อยมาก ชื่นใจ จะทำขายก็ได้นะ บอกเลยว่าอร่อยดูดีค่ะ มันอยู่ที่เราตกแต่ง ใครมีวิปปิ้งครีมนะ หรือวิปครีมใช่ไหมมีนาอาจจะพูดผิด วิปครีมนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลย ราดช็อกโกแลตนิดนึงค่ะ กินตอนร้อนๆนะ คู่กับอ่าไอศครีมเย็นๆ อร่อยมาก ไปแล้วค่ะ อยากส่งการบ้านนะคะ ไปส่งได้ที่ Facebook Page mine สะใภ้ตุรกีเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้มีนาด้วย เป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อไป บอกเลยว่าช่วงเนี้ย เน้นง่าย ประหยัด มีอะไรในบ้าน เอามาทำหมด ช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ ขนมง่ายๆ ก็ทำให้เป็นขนมที่ไปกินได้ตามร้านอะเหมือนกับไปกินตามภัตตาคาร เราก็ทำได้ค่ะ สายแม่บ้านอย่างเรา
ชาน
เอามาแชร์ให้ดูนะคะ ให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าพูดมาก
าน
ไปแล้ว
ชา โบ
love love ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรเขียนคอมเมนต์มานะ
อื้อหือ